พี่แบ่งของให้ ได้เท่ากันทุกคน
เอา แล้วอันนี้ไม่เอาเหรอ
เนี่ย
พี่บีเล่นอันนี้ให้ฟังแล้ว
แทงกาโลเบงกาโลเบนจาโล
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาติดอันนี้ครับ
ดูแม่เราจะรักม้ามากเลยอะ
มาฟรีอ่ะ
ไป
นี่ได้รับแบบไป
ไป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 หมาป่านะไปเร็วเราจะได้หมาป่านี่แหละมันต้องอย่างนี้เว้ยชอบหลุดอ่ะมันต้องอย่างนี้เลย เชงดูน่ารักเป็นโอ้ยน่ารัก น่ารักแบมไม่สนใจเหรอ
แบบตั้งอยู่ข้างใน วี ไอพี
อ๋อแบมนั่งอยู่ข้างใน วี ไอ พี อะไรเขาอ่ะ
ยืน
โอเคเลย เขาเข้าไปพี่พี่เข้าพี่พี่ไป
เดี๋ยวเอาลงนาหรือเปล่า
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาวิ่งกลับมา น้องไม่ต้องกระโดดพี่ยิงให้เองไม่ต้องกลัว
นกจะตาย
เสียงอะไรกันนะ
มีใครจะตายไหมเมื่อกี้จอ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 เดี๋ยวใครเข้าไป
เนี่ย
อ๋อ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 ย้ายหลานวิ่งชนกันอ๋อ
พี่บอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวเลยว่าผมจะไม่มีปืนใช้ครับผมจะไม่มีกระสุนมันใช้ไม่ได้กับน้อง
นั่งมองหน้าแบมก็ได้
พี่แบ่งให้คนอยู่แล้ว
เอ้า
ไป
เดี๋ยวแน่ต้องเป็นของพวกพี่เท่านั้น
เอานี่ไง
ทำไมชอบมาถึงตอนดึกกันจัง อ่ะป้าไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ เช้าแล้ว
เอายังอ่ะ เช้าได้ละมั้ง
ช้าแล้วช้าแล้ว
หน้าป้อมมา ไม่เข้าเหรอ
อะไรนะ
ไม่เข้าป้อมปราการนั้นเหรอ
ป้อมปราการไหนอะเข้าดิเข้า
เนี่ย เอาปืนฟรีอ่ะ
เข้าทำไมไม่เข้าต้องเข้าดิ เฮ้ยน้องบุกเฮ้ย ยิงอย่างเดียวไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้นฟังพี่ ยิงอย่างเดียวแต่ระวังตัวกันด้วยนะแต่ยังไม่มีปืนเลยเหรอ
นี่ไม่มีกระสุนเฉย ปืนลูกโม่
อ้าวทำไมแบงค์ไม่กินน้ำยางูที่พี่ให้อ่ะ
เอากระสุนนะขอกระสุนหน่อยดี
ประสาน ประสาน
สองคนข้างนอกก็สนุกของเขาเลยเออกินไปเลยกดใช้ไปเลยมืดแล้วมืดแล้ว
เห็นอะไรไอ้ยปืนอะไรอะมัน
จำได้ ไปเร็วไปเร็วขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
ไปครบไหม
ไปขึ้นไปนั่ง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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปพี่บี้
ไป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 
เดี๋ยวพี่บีบอกเดี๋ยวหนูกดออกเกมอยู่
รอดทุกคนใช่ไหมเนี่ย
รอด
นี่ไง มีเก้าอี้เป็นของตัวเองแล้วเราชีวิตรอดหรือเราเป็นโจรกันแน่ทุกวันเนี่ย
โจร
ใช่ ฮะ ความรู้สึกเหมือนกระสุนมัน ผ่านหัวไปเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยจอดอย่างงี้ต้องจอดแวะ มานี่เองสามคนอะตามที่มา
อะไรวะ อะไรกันเหรอไปด้วยสิ
ทำไมไอ้กาย
โอ๊ยติด
เฮ้ยทีมาอยู่นี่ทีเองมาอยู่ฝั่งนี้
โอ้ยหนูติดสื่อ
เองมาอยู่ฝั่งนี้
เอาเอาเอามาขี่มาขี่มาขี่มา
มันโดดขึ้นไปได้เลยมันโดดขึ้นไปได้เลย
ทำไมอ่ะ
นั่งนั่ง
เขาจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเนาะ อ่ะ
<laughs> ยืนมองหน้ากัน
เฮ้ยรอให้เช้าปะหมาป่าด้วย
เอาสิ
รอให้เช้าก่อนรอให้เช้าก่อน
มองไม่เห็นอะไรตรงนี้มืดจังเลยฮะ
น้องไปดูตาแดงๆ
ใครตาแดงยิงเลย
ใช่ใครตาแดงยิงเลยเห็นอะไรแดงๆไงยิงทิ้งเลย น้องอย่ากดเดินนะหันปืนไปมาก็พอหมาอ่ะถ้าโดนหมาตีอย่าไปกลัวครับ ไม่ได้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 
ติดชีบิ เพราะ ไม่เห็นเห็นแต่ตัวแบบ ซาแล้วแล้วทุกคนก็มองหน้ากัน
มาแล้ว
กระสุนใครจะหมดนะเหลือเท่าไหร่ สวยนัดเดียวตาย แต่อย่ากดเดินนะแค่หันไปมาก็พอ
แบมเบียดเขาเว้ย <laughs> ไปมาตุดอันเขา
หนู หนูดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่กับที่นะ
ดูดิดูดิตุดอัน
เฮ้ย
แล้วชิบิเอากระบอกปืนฟาด
<laughs> หน้าแหกเลยอะ
เออบนเนี้ยสามสามคนตอนเนี้ยรู้สึกจะฟาดกันไปฟาดกันมานะ เออไงล่ะชิบี้ตีให้ฟังด้วยอย่างเงี้ยล่ะ
หาเปี้ยง
เฮ้ยเงินมันล่อตาล่อใจ เก็บไปละ
ชิบิม้าขยับได้
ไม่ต้อง
มันจะเดินหนีเราไปแล้วชิบิ
งั้นไม่ได้
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จะกลับไปอีกเหรอไม่กลับแล้วกระสุนพอกระสุนพอกระสุนเราพอไม่กลับแล้ว
มีแต่หัว
อ้าวทำไมมันเหลือแต่หัว
ไอ้นี่มันแอบขับม้าแน่เลยว่าตะเกียไอ้ตัวเนี้ย ไม่ชน อะไรวะนั่น
มาแล้วจ้ะจ้ะ
ดูดิ อะไรครับ
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
อ้าว
ฝนตกอีกแล้ว
เห็นแล้ว
น้องมาแปะได้แบบ
เต็งที เป็นภาพที่น่าจดจำ
อะไรอะขาวๆตรงนั้นอะ เอาแวมไพร์
ไปเห็นแล้ว
ทำไมน้องไม่ถือปืนนะน้องทีทีอะ อย่ายิงมานะ แบม
น้องรออยู่ข้างนอกเลยครับ แบมออกไปแบมออกไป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 
ตายอู้เกือบ ไปหาเปียง
โอเคครับ
มาเกาะ
ฟ้าทำอะไรอ่ะฟ้า
อะไร
ฟ้าเออกลางวันแสกๆฮัลโหล
อ๋อ
ปูปูคือหักคือหัก
อะไรนะอะไรใหม่
ปูปูคือหักคือหักเถอะ
อ๋อ เขาอยู่ข้างใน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  สวย แบบดนตรีได้นะ
ฮะโดนตีได้
อย่านั่ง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 หมาน้ำตาลหมาขาว
โอ้โหดูรอบบนต่อ
หาจ้อม
ไม่ใช่หมาจ้ง หมาสับปะรดหมาแตงโม เรากำลังลากหมา
เอ๊ะ
แล้วใครจับหมาเคลี้ยงอย่างนั้นนะ
เขาไม่ได้จับนะมันติดมือมา ไปรออยู่หน้าถ้ำไปมาแล้วเห็นว่าผู้คน
อันนี้ทำไม
อ่านหนังสืออย่ามายุ่ง
โดน
มันเขียนว่า
มัน
แล้วหน้าจุ่ม
อ่านขนาดนั้นเลยเหรอป๊า
ผู้คนออก
ดูหน้าหน้าจุ่มแบบ
มันเข้าไม่ได้มันอ่านไม่ได้
อย่าพักอย่าพักอย่าพัก อ่ะเดี๋ยวป้าโทรถอยให้แบบเข้าไปอ่านดิ สายตาสั้นนะเรา
อันนี้สั่นจริงดูรู้แค่ว่าผู้คน
มืด
เอออย่าเพิ่งปิดใจเย็น
เราจะรอดใช่ไหมถ้าอยู่ในเนี่ย
รอด
ไอจีอย่าปล่อยมือเด็ดขาดนะ
ไปมาแล้วตาแดงเลย
เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้จริงด้วยอย่าปล่อยชนะอย่าปล่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเผามันดูหน้าซีน้องน่ารัก
อ่ะน้องน่ารักป้าออกไปเล่นกับน้องดิ
มามามา
เดี๋ยวน้องเหงา
เต็งเต็งแค่เดินทะลุอันนี้ไปก็ได้ละ
เห็นปะ มันเต้นเห็นไหม
มาแล้วส่งตัว
อุ้ยมันตีได้
เอาซ้ายขวาซ้ายเอ้ย
เอ้า มีคนตุย
ช่วยด้วย ไหนว่าเราจะรอดกันไง
เออไหนว่าเราจะรอดกันไง
ซีวี
คนที่เข้าไปบุกไม่เป็นไรคนที่รออยู่ข้างนอกคอยปกป้องตุยหมดเหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงน้ำยางู
วิ่งมาแล้วจ้า
น้ำยางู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 
วงแตก เกิดอะไรขึ้น
ชุบเฮ้ยชุบ
เราไปแล้วทำอะไร
ชุบเขาก่อน
แบบนึง
ชุบเขาก่อนซิพี่ออกมาชุบตาเร็วซิพี่ชุบตาเร็ว
พี่พี่ พี่พี่ยาพี่พี่พี่
ซิพี่ชุบตาเร็วซิพี่เร็ว ซิพี่ชุบ มันหน้าตาได้เห็นเดี๋ยวลงเนี่ยเร็วเร็วเออ
พี่พี่ไม่ต้องช่วย
ซิพี่เร็วซิพี่ชุบตาเร็วเร็วซุบก่อน ซุบก่อนเร็วเดี๋ยวนี้เลยเออซุบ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 เออเนี่ยน่ารักที่สุด เอาอะไรบอกตามา